สวัสดีค่ะวันนี้ก็มีพัสดุมาส่งนะคะ มาจากร้านพี่มิวเลยนะ ร้านพี่มิวนะ แล้วก็นี่นะ แล้วก็ส่งแบบรทบนะ คือซองแบบสุดยอดเล็กอะ คือมันเล็กมากอะ เห็นไหม อันนี้ก็คืออยู่ในห้องน้องนะคะ นี่นะ คืออันเนี้ยมาแบบหลายหลายครั้งแล้ว คนส่งไปรษณีย์บอกว่ามาหลายครั้งแล้วแต่เราไม่อยู่บ้านไง แล้วเพราะว่าส่วนมากเราจะออกไปกินข้าวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้วันนี้ก็เลยมา แล้วเขาก็เลยแบบ ยังไงอะเขาก็เลยเห็นเราเราก็เลยวิ่งไปรับโอเคได้ค่ะ แล้วก็เลยนี่ได้มาเลยนะคะ จากร้านพี่มิวนะ เดี๋ยวเราไปตัดกัน แบบร้านพี่มิวนะ ส่งแบบรทบนะจ๊ะ นี่นะ ได้ไหมวะ ไม่นะคะ ข้างในนะ สั่งไปนี่ก็แบบเล็กอยู่นะคะ โอ้ my god ก็หมดแล้วนะคะ ก็มา ของแท้เปล่าวะ น่าจะแท้นะ น่าจะนะ <laughs> เป็นแผ่นหน้ามินิแท้นะคะ เป็นแท็กนะ มีโปรเชนด้วยแต่ว่าไม่เห็นลายเส้นอะ เฮ้ย ไม่ค่อยสโลอ่ะ โอ้ย ร้อนมากแล้วก็มีเงินทอนมาสิบบาทสำหรับคลิปนี้ก็ไปนะคะ บ๊ายบาย